ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Hogwarts Legacy คลิปที่แล้วเราค้างกันไว้ที่เราได้รับการทดสอบของอาจารย์แล็กแฮมเพื่อพิสูจน์ว่าเราคือคนที่เหมาะสมจะครอบครองเวทมนต์โบราณและเริ่มได้เรียนรู้ความจริงเบื้องหลังของกลุ่ม The Keeper ผ่านการดูความทรงจำในอ่างเพนซีฟจากนั้นเราจะกลับออกมาที่ห้องแผนที่และได้เจอกับ Keeper คนที่สองอาจารย์ลุควูดแต่ก่อนที่จะเข้ารับการทดสอบครั้งต่อไปแล็กแฮมจะเล่าเรื่องแรนล็อกให้ลุควูดฟังซึ่งเขาคิดว่าเราควรพักเรื่องการทดสอบเอาไว้ก่อนจนกว่าจะรู้อะไรเพิ่มเติมระหว่างนี้อาจารย์ฟิกเลยคิดว่าเราควรจะลองสืบว่าแรนล็อกรู้อะไรบ้างและเรื่องเรียนก็ใช้บกพร่องไม่ได้เช่นกันเราจึงไปเข้าเรียนวิชาสัตว์วิเศษของอาจารย์โฮวินทำให้ได้เจอกับป๊อปปี้บ้าน hufflepuff ที่ปกป้องสัตว์จากการแกล้งของเด็ก slytherin พอเห็นว่าเรามีจุดยืนเดียวกันป๊อปปี้เลยชวนเราเข้าป่าไปเจอกับใครบางคนซึ่งนั่นก็คือฮิปโปกริฟชื่อไฮวิงที่สนิทกับเธอป๊อปปี้เล่าว่าเธอช่วยไฮวิงจากพวกพอเชอร์ที่ตามล่าสัตว์วิเศษเมื่อหลายปีก่อนและตอนนี้พวกพอเชอร์ก็กำลังมีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆโดยกระทรวงไม่ได้สนใจจะเข้ามาจัดการและยังดูเหมือนว่าตอนนี้พวกพอเชอร์จะกำลังวางแผนบางอย่างอยู่ป๊อปปี้เลยอยากต่อสู้เพื่อปกป้องเหล่าสัตว์วิเศษด้วยตัวเองซึ่งเราก็สนับสนุนเธอด้วยจากนั้นเราจะไปคุยกับซีโรนาเจ้าของร้านทรีบูมสเต็กอีกครั้งเพราะคราวก่อนเราได้ยินมาว่าเธอได้คุยกับกอบลินคนหนึ่งซีโรนาพูดถึงลอตกอกเพื่อนกอบลินของเธอทั้งคู่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยก่อนที่เธอจะซื้อร้านนี้และลอตกอกก็เป็นกอบลินที่เคยไม่ไว้ใจผู้ใช้เวทมนต์เลยแต่หลังจากได้เป็นเพื่อนกันมุมมองของเขาก็เปลี่ยนไปหลังจากไม่ได้เจอกันมาหลายปีทั้งคู่ก็ได้กลับมาเจอกันอีกเมื่อไม่กี่เดือนก่อนซึ่งเขาจำซีโรน่าได้ทันทีและเขาก็กังวลเรื่องที่แลนล็อกกำลังทำอยู่เหมือนกันเราเลยถามที่อยู่ของลอตกอกเพื่อที่จะได้คุยเรื่องของแลนล็อกซึ่งลอตกอกก็จำได้ว่าเราคือเด็กที่ต่อสู้กับโทรลในวันนั้นและยอมเชื่อใจเราเพราะซีโรน่าเป็นคนส่งเรามาลอตกอกเล่าให้ฟังว่าเมื่อหลายปีก่อนมีแม่มดคนหนึ่งขโมยหมวกเกราะที่เป็นสมบัติของกอบลินไป หรือกันว่าตอนนี้มันถูกเก็บเอาไว้ในสุสานที่มีเพียงผู้ใช้เวทมนต์เท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปได้ตัวเขากับแลนล็อกเลยออกตามหาสมบัติชิ้นนั้นแต่ก็ทำไม่สำเร็จเราเลยจะไปตามหาสมบัติชิ้นนี้กลับมาให้เพื่อที่ลอตกอกจะได้เอามันไปให้กับแลนล็อกแล้วทั้งคู่จะได้กลับมาสนิทกันอีกครั้งหลังจากนั้นพอรู้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวลอตกอกจะมาบอกเราอีกทีแต่พอมาถึงห้องในสุดของสุสานเราก็พบว่าสมบัติที่เราตามหาถูกพวกแอชไวเดอร์ขโมยตัดหน้าไปแล้วเราเลยต้องไปต่อสู้กับพวกโจรต่อจนในที่สุดก็เอาสมบัติชิ้นนี้กลับมาให้ลอตกอกได้สำเร็จซึ่งเขาจะหลุดพูดออกมาว่าแลนล็อกกำลังตามหาอะไรบางอย่างแต่กลับไม่ยอมพูดต่อระหว่างรอข่าวจากลอตกอกเซบาสเตียนจะพาเรามาเจอกับแอนน้องสาวของเขาโดยหวังว่าการได้เจอกับเราที่เป็นนักเรียนใหม่จะทำให้เธอสดชื่นขึ้น เมื่อมาถึงบ้านเราจะได้เห็นความสนิทสนมระหว่างเซบาสเตียนกับแอนขณะที่โซโลมอนลุงของเขาที่เป็นอดีตมือปราบมารรู้จะยอมแพ้กับการหาทางช่วยแอนไปแล้วทำให้เซบาสเตียนกับลุงมีปากเสียงกันซึ่งเขาก็ขอโทษที่ทำให้เราต้องมาเห็นเรื่องนี้เพราะโซโลมอนมองว่าการให้ความหวังกับคนที่ไม่มีทางช่วยเป็นเรื่องที่โหดร้ายและแอนเองก็เชื่อว่าคำสาปนี้ไม่มีทางถอนได้เช่นกันแต่เซบาสเตียนก็ยังไม่ยอมแพ้พวกเราเลยบุกไปสู้กับพวกกอบลินเพื่อหาเบาะแสเรื่องที่แอนถูกสาปซึ่งเซบาสเตียนเล่าว่าในคืนที่เกิดไฟไหม้ แอนที่เป็นห่วงว่า
She came face to face with a horde of goblins,
จะมีคนบาดเจ็บเลยรีบวิ่งไปช่วย และ พบว่ามันเป็นฝีมือของกอบลิน
frantically trying to stamp out the flames.
และเธอก็ได้ยินใครบางคนพูดด้วยน้ำ
Suddenly, an icy voice drifted out of somewhere in the smoke.
เสียงเย็นเยือก ว่าเด็กๆไม่ ควรยุ่งเรื่องของผู้ใหญ่ จากนั้น เธอก็ถูกสาป
Children should be seen and not heard.
เรื่องนี้ทำให้เซบาสเตียนคิดว่าในคืนนั้นกอบลิน
A blinding blast followed.
น่าจะพยายามปิดบังอะไรบาง อย่าง เขาเลยอยากตามหาคนที่สาป
It didn't even give her a chance to run.
เธอและศึกษาคำสาปนั้นเพื่อหาทางรักษา แต่หลังจากสำรวจได้สักพัก เราก็จำได้ว่าหมู่บ้านของเซบาสเตียนคือสถานที่ที่เดอะคีปเปอร์มอบความอุดมสมบูรณ์ให้ และพบว่าชั้นใต้ดินของบ้านที่ถูกเผามีบันทึกของมอร์กานากับกระจกที่สามารถใช้เป็นประตูไปห้องอันเดอร์ครอฟได้ แต่เราก็ขอเซบาสเตียนว่าอย่าเพิ่งบอกเรื่องนี้กับโอมินิส เมื่อกลับมาถึงอันเดอร์ครอฟเราจะพบว่ามีกรอบรูปว่างเปล่าปรากฏขึ้นมาพร้อมกับเศษกระดาษที่มีอักษรรูนบางอย่างเขียนเอาไว้ เซบาสเตียนตั้งทฤษฎีว่ามีคีปเปอร์สักคนหนึ่งเคยอาศัยอยู่ในบ้านที่ถูกเผาไปเมื่อนานมาแล้ว และที่แรนล็อกมาค้นบ้านหลังนั้นก็เพื่อตามหาเวทมนต์โบราณ เขาเลยสงสัยว่าคำสาปที่แอนโดนจะเกิดจากเวทมนต์โบราณด้วยหรือเปล่า ซึ่งเราคิดว่าไม่น่าใช่ เพราะเรามองไม่เห็นร่องรอยเวทมนต์โบราณบนตัวของแอน จากนั้นเราจะกลับมาเจอกับดีกซึ่งเขาจะมอบกระเป๋าที่สามารถเก็บสัตว์วิเศษไว้ข้างใน แล้วนำมันกลับมาเลี้ยงที่ห้องต้องประสงค์ได้ เพื่อปกป้องพวกมันจากพวกพอร์เชอร์ ตามด้วยการเข้าเรียนวิชาดูดาวของอาจารย์ชา ซึ่งจะเป็นการปลดล็อกมินิเกมครับ จากนั้นเราจะกลับมาหาอาจารย์ฟิกอีกครั้งที่ห้องแผนที่ และเล่าเรื่องที่ได้เจอกับลอดก๊อก รวมถึงเรื่องที่แลนล็อกกำลังหาบางอย่างอยู่ ส่วนอาจารย์ลูกวูดก็จะมอบหมายภารกิจต่อไป ซึ่งสถานที่ที่เราจะต้องไปรับการทดสอบคือปราสาทที่เคยเป็นของเขา และที่นั่นยังอาจมีสิ่งที่แลนล็อกตามหาอยู่ด้วย เราเลยต้องบอกข่าวร้ายกับอาจารย์ลูกวูดว่าวิกเตอร์ที่เป็นสายเลือดของเขาก็ร่วมมือกับแลนล็อกด้วยเช่นกัน เมื่อเดินทางมาถึงปราสาท เราจะได้เห็นการเถียงกันของแลนล็อกกับวิกเตอร์เรื่องการขุดอุโมงค์ใต้ปราสาทนี้ และเหตุผลเดียวที่แลนล็อกยอมร่วมงานกับวิกเตอร์ก็เพราะเขาเป็นทายาทของเดอะคีปเปอร์และเก็บไว้เผื่อว่าจะมีประโยชน์ในอนาคต และข้อตกลงของทั้งสองคนคือหากวิกเตอร์หาแหล่งพลังงานเวทมนต์เจอแลนล็อกจะยอมแบ่งมันให้กับเขาด้วย ซึ่งเขาก็ยังหาไม่เจอ เพราะแบบนั้นพวกเขาถึงต้องการตัวเราที่มองเห็นร่องรอยเวทมนต์ได้เพื่อที่จะตามหาแหล่งพลังงานนั่นเอง จากนั้นเราจะต้องต่อสู้กับพวกแอชไวเดอร์ที่เป็นคนของวิกเตอร์และลงไปที่ชั้นล่างทำให้ได้เห็นว่าแลนล็อกได้พลังที่ถูกเก็บไว้ใต้ปราสาทนี้ไปแล้ว ที่เราเห็นพวกเขาคุยกันและน่าจะหมายถึงแหล่งพลังงานอื่นมากกว่า ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่ามันอยู่ที่นี่หรือว่าที่ไหนกันแน่ เราเลยรีบบอกเรื่องนี้กับอาจารย์ลูกวูดก่อนที่จะไปไขปริศนาและรับการทดสอบต่อ จนได้เห็นความทรงจำในอ่างเพนซีฟอีกครั้งหนึ่ง ในคืนที่มอร์กานาชวนคีปเปอร์ทั้งสี่มาที่บ้านของเธอ เธอได้แสดงเวทมนต์ที่สามารถดึงเอาความเจ็บปวดของพ่อมาใส่เอาไว้ในโหลแก้วได้ทำให้เขากลับมาพูดกับเธออีกครั้ง ซึ่งแร็คแฮมบอกว่าถึงแม้ความเจ็บปวดที่ถูกดึงออกมาจะเหมือนเวทมนต์โบราณ แต่มันก็ยังมีความแตกต่าง แต่เขากังวลว่าพลังที่เขาไม่รู้จักนี้อาจจะสร้างปัญหาอื่นตามมาได้ เมื่อกลับมาถึงห้องแผนที่ด้วยความที่แลนล็อกได้พลังงานใต้ปราสาทลูกวูดไปแล้วคีปเปอร์เลยให้ความสำคัญกับการ
How do you
How do you do?
ปกป้องแหล่งพลังงานที่ สองและแนะนำ
I must say that I was not entirely surprised to learn that a student had been completing the trial.
ให้เราได้เจอกับคีปเปอร์คนต่อ ไปอาจารย์ฟิดเดอร์ ล แต่เธอจะ ขอเวลาสำหรับการเตรียมการทดสอบ ครั้งต่อไปทำให้เรามีเวลาสำหรับเรื่องของแลนล็อกมาก
I've always believed Hogwarts students capable of anything they set their minds to.
ขึ้นซึ่งตอนนี้ฮอกวอตส์จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วครับ
Professor.
จากนั้นเราจะมาหา อา มิดที่เจอกันในวิชาดูดาวเพราะเขาพอจะรู้ภาษากอบลินอยู่
Is this to do with the goblin Harvey?
บ้าง
His name is Lord
เราเลยขอให้เขาไปเจอกับลอดกอกด้วยกันและช่วยแปลเอกสารของแลนล็อกที่เราจะไปชิงมา ซึ่งเขาก็ตอบตกลงอย่างตื่นเต้นเพราะไม่เคยได้ผจญภัยข้างนอกมาก่อน ลอดกอกบอกกับเราว่าการเอาหมวกเกราะไปให้แลนล็อกไม่ได้ช่วยสานสัมพันธ์ให้เขาอย่างที่หวังเอาไว้เพราะแลนล็อกรู้ว่าลอดกอกขอให้เราที่เป็นผู้ใช้เวทมนต์ช่วย
Do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrok. Damn Bragbor and his bastard journals. An ancestor of Ranrok's,
และเล่าให้เรา ฟังว่าแลนล็อกเป็นลูกหลานของกอบลินที่ชื่อแบล็กบอล
renowned metalworker.
ซึ่งในบันทึกของเขาได้พูดถึงอุปกรณ์กัก
If we are to work together, I suppose I must tell you all.
เก็บพลังงาน เวทมนต์ที่แบล็กบอลได้ สร้างให้กับผู้ใช้เวทมนต์กลุ่มหนึ่ง
Not long ago,
ด้วย
Ranrok sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals.
แรนล็อกเลยรวบรวมกำลัง คนรวมถึงล็อกกอกให้ช่วยกันตามหาอุปกรณ์ชิ้นนั้นซึ่งในบันทึกระบุไว้ว่าอุปกรณ์นี้มีความเกี่ยวข้องกับคีปเปอร์ทั้งห้า
They describe repositories that Bragbor has been commissioned to build for a group of witches and wizards.
คนรวมถึงมอร์กานาร์กด้วยพวกเขาจึงเริ่มต้นการค้นหาที่ปราสาทรูควูดซึ่งทั้งหมดมันเริ่มต้นจากการที่ชาวผู้ใช้เวทมนต์ไม่ยอม
Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal.
แบ่งปันความรู้ให้ กับพวกกอบลินไม่แม้แต่จะยอมให้
Ranrok recruited our
พวกเขาได้จับไม้กายสิทธิ์จนเกิดเป็นความขัดแย้งระหว่างเผ่าพันธุ์มนุษย์กับเผ่าพันธุ์กอบลิน
to locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to five
ขึ้นมา แรนล็อกจึงคิดจะชิงพลังเวทมนต์นี้มาเพื่อชาวกอบลินแต่ยังคุยกันไม่ทันจบอามิดก็มาถึงเลยไม่ได้คุยต่อแล้วเรากับอามิดก็เข้าไปในเหมืองเพื่อขโมยแผนของแลนล็อกแต่เอกสารของแรนล็อกกลับเป็นพิมพ์เขียวของเครื่องเจาะขนาดใหญ่เลยไม่จำเป็นต้องแปลเมื่อได้เอกสารแล้วเราก็รีบหนีออกมาหลังจากออกมาจากเหมืองและบอกสิ่งที่เจอกับลอดก๊อกเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแลนล็อกคิดจะไปขุดหาที่ไหนต่อเราเลยถามลอดก๊อกว่าในเมื่อเขาก็อยากทำให้เผ่าพันธุ์กอบลินดีขึ้นเหมือนกันและเขามาช่วยเราทำไมลอดก๊อกเลยเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขามาถึงปราสาทลูกวูดเขาคิดว่าที่นั่นจะไม่มีใครแต่กลับได้เจอกับแม่มดคนหนึ่งกำลังทำการศึกษาสถานที่นั้นอยู่เธอกำลังมีสมาธิอยู่กับงานวิจัยจนไม่ทันสังเกตเห็นลอดก๊อกแต่เมื่อเธอรู้ตัวแทนที่เธอจะแสดงสีหน้าตกใจเพราะเห็นกอบลินอย่างเขาแม่มดคนนั้นกลับยิ้มให้เขาอย่างอบอุ่นและชวนมานั่งด้วยกันพร้อมกับหยิบผนึกบางอย่างขึ้นมาให้เขาดูซึ่งแม่มดที่ลอดก๊อกกำลังพูดถึงก็คือมิเรียมที่ส่งผนึกเวทมนต์โบราณมาให้จอร์จตอนต้นเกมนั่นเองการที่มิเรียมปฏิบัติกับลอดก๊อกที่เป็นกอบลินอย่างให้เกียรติทำให้มุมมองของเขาที่มีต่อมนุษย์เปลี่ยนไป ลอดก๊อกเลยยอมให้มิเรียมเก็บผนึกนั้นเอาไว้ส่วนมิเรียมก็ยอมให้ลอดก๊อกค้นปราสาทได้ตามสบายหลังจากเสร็จงานมิเรียมก็เดินทางจากไปพร้อมกับสัญญาว่าเมื่อเธอรู้อะไรเพิ่มจะมาเล่าให้เขาฟังก่อนที่คนของแลนล็อกจะมาเริ่มการขุดและเจอแหล่งพลังงานเวทมนต์ชิ้นแรกแลนล็อกดีใจมากที่หามันเจอแต่เขาก็โกรธมากเมื่อรู้เรื่องที่ลอดก๊อกทำดีกับมิเรียมที่เป็นแม่มดและไม่นานหลังจากนั้นมิเรียมก็ถูกฆ่าตายซึ่งลอดก๊อกเชื่อว่ามันเป็นฝีมือของแลนล็อกและเขายังได้เห็นด้วยว่าพลังเวทมนต์ได้เปลี่ยนแรนล็อกและกอบลินคนอื่นๆไปมากขนาดไหนเขาเลยหันมาช่วยเราแทนที่น่ากลัวคือในบันทึกของแบล็กบอลยังมีการพูดถึงพลังงานอีกแหล่งหนึ่งที่ใหญ่กว่าใต้ปราสาทลูกวูดมากลอดกอกเลยคิดว่าหากแรนล็อกรู้ที่ซ่อนของแหล่งพลังงานนั้นเขาก็น่าจะใช้เครื่องเจาะที่เราเจอพิมพ์เขียวเพื่อเข้าไปถึงมันและนั่นอาจกลายเป็นสงครามได้ลอดกอกเลยจะพยายามเข้าใกล้แรนล็อกอีกครั้งเพื่อสืบว่าตอนนี้แรนล็อกรู้อะไรบ้างครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมายอย่าลืมแวะไปหนุนกันครับลิงก์ใน description ใต้คลิปแล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ